สวัสดีครับไอเล่
ครับ
ครับไอเล่ ได้ข่าวว่าสิมาสิมีตัวปล่อยเนาะ
ครับผม
ครับก็สิเป็นรวบรัดเลยได้อครับพี่น้องพอดี ไอเล่ก็เคยออกคลิปมาคลิปหนึ่งแล้วนะครับเนาะมื้อนี้ก็สิ บ่มีรายละเอียดถามหลายคันพี่น้อง อยากฮู้ ประวัติเบื้องหลังเบื้องหน้าก็สิมีคลิปหลังหน้านี้นะครับเด้อ ครับลงไปแล้วคลิปหนึ่งเพิ่นให้ความรู้หลากหลายอยู่ครับมื้อนี้เพิ่นมีตัวสิปล่อยครับเป็นแม่สาวน้อยเนาะ แม่สาว
ปีสิบเดือน
ยี่สิบเดือนครับประมาณ
ปีปีสิบเดือน
ปี
ปีกับสิบเดือน
ปีกับสิบเดือน อ่ะตัวนี้เนาะครับไอ้เล่เนาะ
อืม
ครับอันนี้ก็สิเป็นมุมไกลนะครับเด้อ มุมไกลๆ เป็นจังไดครับไอ้เล่ลูก
ลูกเก้าเจริญ
ลูกเก้าเจริญ
มีใบมีหลอดครบ
ครับเกิดจากแม่
เกิดจากแม่น้ำโชคนี่
แม่ซื้อน้ำโชคนะครับตัวที่เห็นอยู่นี่เนาะ
อืม
ซื้อน้ำโชคแม่เขาให้ลูกมาจากตัวแล้วไอ้เล่เขาตัวที่สี่เนาะ
ตัวนี้ตัวที่สี่ อืมตัวที่สี่
น้องเป็นน้องสาว
น้องสาวลูกเก้าเจริญด้วยกัน
อ่าน้องกับน้องสาว
อืม
แสดงว่าแม่ให้ลูกนี่ส่วนมากที่เป็น ตัวแม่เนาะ
เพิ่งได้ตัวเมียสองตัวนะครับตัวผู้มาสามตัวรวดเลย
โอ้ ก่อนหน้านั้นตัวผู้สามตัวรวด
อืมอยู่น้ำเจ้าของเก่าเขาอันนี้ซื้อมามันได้ตัวเมียรวดเลย
อ๋อ พอมาอยู่น้ำไอเล่เราได้ตัวเมียรวดเลย
อืม
ครับ ตัวนี้ไอเล่สิเปิดเนาะ
อาสิเปิด
ครับอัตลักษณ์ กะ
ชัดเจนนะครับลูกเก้า
ครับ เบื้องด้านข้างด้านนี้เป็นจังไง ไอเล่ในฐานะผู้ที่มีความรู้
กับว่าพันแล้วกระดูกไงครับกระดูกแข้งขาไงได้เบิดครบสูตร
กระดูกแข้งขาใหญ่เนาะ
อืม
ด้านข้างด้านนี้
เบอร์ใหญ่อยู่แล้ว
แข้งขาใหญ่
อนาคตไปไกล
อันตุ้มนี่คือฉีดยาเนาะ
ตุ้มนี่เห็นวัคซีนข้อตีบบวม
อ่าวัคซีนซื่อๆนะครับเนาะบ่แม่นมาแต่พันธุกรรมเด้อ
บ่
ครับ อีกด้านหน้าเป็นยังไงไอ้เล่ ทรงเขาเขา
นั่นนาก็ ทรงเขาก็สวย
ถือว่าเขาทรงเอียงก็ไอ้เล่ทรงเนี่ย
ตัวขั้นซ้อน
เขาตกคันซ่อนนะครับเนาะ
อืม
เขาตกคันซ่อนหน้าผากเป็นยังไง
นานุก
หน้าโหนก หน้าโหนกตาแต้ม
แจ่มจ้ำ
แก้มจ้ำ
ให้อยากให้มาเบิ้งตัวเองนะครับอยากให้เบิ้งด้วยตัวอืมอ่องคอชัดเจนครับ
อืมอ่องคออ่องคอชัดเจนหมดเล็บ
เล็บงาม
งาม แต่ว่าให้เน้นมาเมืองตัวจริงก่อนนะครับเนาะ
อืมเน้นมาเบิ้งตัวจริงมาคุยกันเนาะ
ครับ ราคาก็
อืม
มาว่ากันเมืองผิดละตัวจริงเนาะไอ้เล่เนาะ
อืม เออมาคุยกันตัวหน้าตัวจริงทีละ
ครับ
แต่ว่าลูกเก่ามีใบมีหลอดครบ
มีใบมีหลอดครบ
อืม
มาเมืองเกิดจากแม่บ้านๆที่มีสายอยู่เนาะ
แม่มีสายครับแม่มีสาย
สายใดก็แม่เขาไอ้เล่
แม่เป็นสายใบหยกครับ
แม่เป็นสายใบหยกพอพอใบหยก
อืมพอใบหยกแต่ว่าแม่บ้านแม่
อ่า
สายคอนบุรีควายสายคอนบุรี
ครับแม่เขาเป็นสายคอนบุรี
อืม
พอใบหยก แม่บ้านๆอ่าครับผมมีสายเนาะ
อืม
คันมักคันจังไดก็เข้ามาเมืองนะครับเน้นเมืองตัวจริงครับ
เน้นเบิ่งตัวจริงมาคุยกันนะ
เน้นเมืองตัวจริงครับมาคุยกันเมือง
น้ำท่วมมองเลี้ยงนี่มันสั่นบ่เปิดเด่น
ครับนี่เพิ่นเปิดดอนว่านี่นะครับฝ้าวมาเอาเด้อนี่ ซ้ำน้ำท่วมน้ำลงนี่บ่ได้ราคานี่เด้อ
บ่ครับบ่ขายอีกต่างหาก
สิบ่ปล่อยเด้อ นี่ครับพื้นที่สิเป็นน้ำน้ำท่วมแล้ว
ท่วมเบิดแล้วบ่มีหม่องเลี้ยงเลี้ยงแค่นี้แหละ
ครับ เดี๋ยวอยู่หน่อยหนึ่งมาสั่นกันแล้วสิเปลี่ยนแผน ตอนแรกว่าสิเก็บไว้เองเตี่ย
ว่าสิเก็บไว้แล้วบัดน้ำท่วมแล้วโอ้อัตคัดครับ
น้ำท่วมบ่มีนี่เด้อครับแม่เขาก็นอนอยู่นี่ล่ะ ถ่ายทอดพันธุกรรมของแม่กับส่วนสูงเท่าไหร่ให้เลยลืมถาม
สิแต่ร้อยสี่สิบเนี่ยครับ
เขาส่วนสูงตอนนี้สิแต่ร้อยสี่สิบ
ร้อยสามเก้า
ร้อยสามเก้าครับ เน้นเบื้องโตจริงเด้อครับบ่ได้วัดบ่ได้หยังตลับเมตรบ่ได้ใส่เด้อครับเด้อเพราะว่าก็
อืม
อยากให้มาเมืองตัวจริงมากกว่า
อืม มาเบิ่ง
น้องสาวลูกเก่าคือกัน น้องสาวเขาด้วยครับตัวนั้น
สิบ สิบเดือนครับนั่น
สิบเดือนครับนี่แหละสิบเดือน สิบเดือนลูกเก่าคือกันด้วยครับ
ใจลูกดีพันธุกรรมมักพันธุกรรมมันดีใจลูก
นี่แม่เขา
น้ำนมเก่ง
ซื้อจังไหนมีน้องน้องซื้อจังไหนก็
อันนี้ซื้อตองเก้าอันนั้นซื้อเก้ากะลัด
อันนี้ตองเก้านะครับน้องตองเก้าที่สิเปิด
อันนั้นเก้ากะลัดน้องสาว
น้องตองเก้าได้ครับที่สิปล่อยออก อืม
อนาคตยาวๆเลย
ครับผม
เสือสิไปเพาะเสือสิไปเฮ็ดพันธุกรรมได้อันนี้เฮ็ดไว้ทาแล้วรอแล้ว
ครับอันนี้พร้อมแล้วเชื่องน้อยเลยจังที่เห็น
อืมเชื่องครับเชื่องเชื่องครับเชื่อง
จังที่เห็นได้ครับนี่แหละเชื่องเชื่อง
คันบ่เชื่องบ่ขายควายอยู่นี่
ควายอยู่นี่ บอกว่าเชื่องครับนี่
ด้วยด้วยพันธุกรรมเขานำมาเบิ่งเอา
นี่ครับที่เห็นอยู่นี่คือ สิบอกว่าผมไปถ่ายหลายคอกถ้าเป็นคอกบ้านๆ ที่ว่านี่คือกันครับควายบ่พัฒนาอันนี้ก็คอกบ้านๆนะครับเด้อ
ควายยังบ่พัฒนา
แต่ว่าสามารถที่สิจับได้เนาะ
พัฒนาแล้ว
จับเชือกจับนี่ได้นี่ครับแสดงให้เห็นว่าเป็นสายพัฒนามาการเป็นสายพัฒนาก็สิพัฒนาง่ายเนาะ
ครับผม
เชื่อง เชื่องกว่าบ้านๆน้อยเลยเนาะ
เชื่องก็ครับคนละเรื่องเลยเหรอ
อืมครับนี่แหละก็
แม่แม่ก็มีสายมาลูกก็มีสายก็คือเฮ็ดเฮ็ดง่ายกว่ากัน
เชื่องเชื่องสามารถจับได้ขี่หลังได้พุ่นแล้วเนาะ
ชี้ได้ครับชี้ได้เบิดทุกตัวสามแม่ลูกชี้ได้เบิด
อืม เชื่องนะครับเด้อเชื่องเชื่อง นอกจากนี้ก็สิมีควายเนื้อน้อยเลยเนาะ
ควายเนื้อสองตัว
ควายเนื้อนี่เด้อครับสองตัวที่สิให้พี่น้องเมืองจากนี้ไปก็เปิดไว้เท่าใดควายเนื้อ
หกหมื่นสองครับ
ควายเนื้อเปิดไว้ที่หกหมื่นสองนี่เด้อครับที่ผมสิให้เมืองเด้อ
ได้อายุแล้วครับรอแต่เนื้ออย่างเดียวเนื้อกำลังมา
จักปีไอเด้
กล้วยสี่สี่ปีสามปีสี่สี่ปีแล้ว
ควายสี่สามปีสี่ปีแล้วเนาะ
อืมที่เขาสี่ปีแล้ว
อืมเป็นควายเนื้อนะครับเด้อราคาเนื้อ
ราคาเนื้อ
กะมาเมืองมาต่อรองกันสิมาเอาแม่แล้วก็ติดนี่ไปเป็นควายเนื้อน้ำก็ได้ คลิปนี้ก็สิสั้นๆนะครับเด้อ เอาไอเล่บอกผู้ชมจังหน่อยเนี่ยให้มาเมืองจังได
ครับก็มาพิกัดเดิมนะครับ บ้านโต้นตำบลบ้านเหลื่อมอำเภอบ้านเหลื่อมจังหวัดนครราชสีมาครับ
ครับผมเบอร์โทรอีกจักรอบนะไอเล่
ศูนย์ เก้า แปด ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด สี่ครับ
ครับผมมาตามเบอร์โทรนะครับเด้อก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรอรับชมคลิปใหม่ๆด้วยครับเด้อว่าช่องเก้าชนะจนสิพาพี่น้องไปเยี่ยมชมคอกใดอีก หรือว่าฟาร์มใดอีกที่มีควายงามๆให้พี่น้องได้รับชม สวัสดีครับ